เคยสงสัยไหมคะว่าเราควรจะกินแมกนีเซียมตัวไหนดีนะคะแล้วมันก็ช่วยอะไรนะ แมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุสำคัญนะคะที่มีบทบาทหลายอย่างมากเลยที่คนอายุ 40 up อ่ะควรจะกิน คือถ้าจะให้เลือกหนึ่งสิ่งนะแมกนีเซียม เพราะมันช่วยในเรื่องของระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ แล้วก็การนอนหลับ แต่แมกนีเซียมมันมีบทบาทที่ต่างกันขึ้นอยู่กับประเภทของแมกนีเซียมนะคะ อันแรกเลยที่อยากจะพูดถึงคือแมกนีเซียมไซเตรตนะคะ citrate นะคะ ก็คือแมกนีเซียมที่มันช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะ โดยเฉพาะอย่างมันคล้ายๆกับเป็นยาระบายอ่อนๆ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นยาแบบขับอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มันก็ช่วยในเรื่องของแก้ไม่ให้เราท้องผูกอะแต่ก็ไม่ถึงกับแก้ท้องผูกนะ อันนั้นเราก็ต้องกินอาหารที่มันดีด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีความเป็นยาระบายอ่อนๆเนี่ยบางคนที่แบบเป็นคนธาตุเบาอะไรเงี้ยก็อาจจะท้องเสียได้อะไรเงี้ยก็ระวังเอาไว้ แต่จริงๆแล้วมันช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อด้วยอะนะคะ แล้วก็บางครั้งช่วยในเรื่องของการลดปวดไมเกรนได้ อีกอันหนึ่งก็คือแมกนีเซียม malate L M A L A T E นะคะ malate นะมันเป็นแมกนีเซียมที่มันช่วยในเรื่องของการผลิตพลังงานอะเออถ้าเกิดว่าเรามีอาการแบบเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะก็จะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการที่เรียกว่าปวดล้าเรื้อรังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ปวดตามตัวอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันไม่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับโดยตรงนะคะ มันช่วยให้ร่างกายของเรารู้สึกดีขึ้นน่ะ fresh ขึ้นน่ะหรือ recover ดีขึ้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมกนีเซียมที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยนะคะ มันก็คือแมกนีเซียมไกลซิเนตนะคะ glycinate นะคะ glycinate มันช่วยในเรื่องของการความเครียดแล้วก็การกังวล แล้วก็ช่วยให้เรานอนหลับได้ลึกแล้วก็ดีขึ้นนะคะ สรุปแล้วเนี่ยแมกนีเซียมกินก่อนนอนดีที่สุดนะ อันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นซิเตรตกับ malate ช่วยในเรื่องของการเอาเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะมันก็ช่วยในเรื่องของเป็นช่วยย่อยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรามีลดความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่แบบมีความเครียดทำงานเครียดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยนะควรจะซื้อแมกนีเซียมแบบที่มันเป็นรวมเลยอะมีแบบ 3 in 1 4 in 1 อะไรประเภทนั้นไปเลยเราจะได้ครบๆอะนะคะ อันนี้มีแค่ 2 in 1 เพราะว่าตัวเองไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการนอนนะคะ นอนได้นอนดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ก็เลยเออกินแค่ 2 ตัวนี้มันก็เป็นมาเป็นรวมเลยอะนะคะแมกนีเซียมรวมก็ดูทีนี้เราก็ได้รู้แล้วว่า 3 ตัวหลักอะที่เราต้องการอะนะคะ หรือว่าเราจะเจาะเจาะกินเป็นตัวเดียวไปเลยก็ได้นะคะว่า เราต้องการให้ได้ผลประเภทไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเลือก วิตามินสำหรับคนที่อายุ 40 อัพขึ้นไปเนี่ยนะ คิดว่าตัวเนี้ยช่วยสุด นะคะ คุ้มสุด โอเคค่ะ